ไหน ช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ ช่วยดูแลใจให้หน่อย
ลองเพิ่มอีกหน่อย
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา เธอไม่เคาะประตูจู่ๆชอบโผล่เข้ามาเงาไม่เลือกเวลามาอะไรไม่รู้
พูดให้คิดทำไมตกใจเลยสิดูดูเล่นเอารักมาคู่ ทุกๆวัน
ชอบเล่นหู ชอบเล่นตา ชอบมาหา แล้วก็หาย เงี้ยก็แย่เด็ก สบายสิฉันยอมแล้วแต่หายใจไม่ไหว ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เธออย่างนี้คนอ่อนไหวคงวุ่นวาย
ใจมันเพ้อละลอยละลอยละลอยละลองไปอยู่ไหน ช่วยดูใจฉันหน่อยเถอะนะ
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ เธออย่างเงี้ยคนอ่อนไหววุ่นวายใจมันเพ้อละลอยละลอยละลอยละลองไปยังไง ช่วยดูแลใจให้หน่อยเถอะนะ
ชุบไปดูมา
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
โอเค
เป็น
เอาอันแรกแล้วอันหลังครับ
พี่ว่านนี้โทษทีครูว่านเนี้ยครูว่านเนี้ยพุ่งขวาง